สวัสดีครับพ่อ
เออสวัสดีลูกเอ้ยวันนี้เป็นไงบ้างล่ะเนี่ย
ก็สบายดีครับ
เออลูกทำไมคาบที่แล้วลูกถึงไม่เข้าเรียนล่ะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออที่พ่ออยากให้ผมเป็นหมออ่ะผมว่าผมเรียนไม่ไหวแล้วครับพ่อมันเหนื่อยมากเลย
อืมเชื่อพ่อเถอะลูกอนาคตลูกจะได้สบายนะ
ก็ผมไม่ชอบนี่พ่อ ผมเรียนไม่ไหวแล้วผมไม่ได้ชอบอาชีพนี้เลย
เรียนเรียนไปเถอะนะ
โอ้
เอ้า โย่ what's up เป็นไงบ้างวะ
เครียดว่ะครอบครัวไม่เข้าใจกูเลยการเรียนมันก็ยังลำบากอยู่แล้วแล้วยังมากดดันกูอีก
กูก็ไม่เข้าใจมึงเท่าไหร่หรอก แต่ว่าบางทีมึงก็ต้องพักผ่อนบ้างเข้าใจปะ
น่าสนว่า
มึงหัดพักผ่อนบ้างนะ ครับผม ตอนนี้เลยเหรอครับ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวกูมานะเว้ย
เออเจอกันเพื่อน
มึง สดชื่นไหมหนุ่ม
เชี่ย
มาพบครูที่ห้องด้วย
เธอรู้ไหมว่าโรงเรียนเราเขาห้ามสูบบุหรี่กันนะ
รู้ครับแต่ว่าครอบครัวมีปัญหาการเรียนก็ลำบากผมโดนกดดันครับอาจารย์ไม่มีที่พึ่งแล้ว
แต่ว่านักเรียนทางเลือกมันก็มีเยอะแยะแล้วเธอจะมาพึ่ง สิ่งนี้ได้ยังไงกัน
แล้วครูจะให้ผมไปพึ่งอะไรอ่ะก็ผมโดนกดดันอาจารย์ทั้งเรื่องผมก็ไม่มี
ก็อาจารย์บอกว่าทางเลือกมีเยอะแยะไง
แล้วจะให้ผมทำยังไงอาจารย์ ขอโทษครับ
อย่าทำให้อาจารย์เห็นอีก วันนี้เธอกลับไปที่โรงเรียนก่อน
สวัสดีครับ โอ้อยู่บ้านก็มีปัญหาอยู่นี่ก็มีปัญหาไปหาแซมดีกว่า สวัสดีเพื่อนเมื่อเช้ามึงทิ้งกูเลยนะกูไม่งเจอกูอะ โดนยึดของหมดเลยกูเหลือให้มึงแค่นี้ ดูดิ
เชีย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวกูยังมีอีกเยอะมึงเอาไป
เอาดิ
มา เฮ้ยเชี่ยกูแป๊บนึง
เออไม่เจอกัน เฮ้ยเพื่อนใจเย็นค่อยๆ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 เพื่อน เพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งตาย แซม เออ กูว่ากูจะเลิกบุหรี่แล้วอะแซม ถึงครอบครัวจะมีปัญหากับกู แต่กูก็ไม่อยากเขาเสียกูไปเหมือนที่กูเสียมึงไปว่ะแซม ลาก่อนนะ เพื่อนรักของกู